จ้ามาแล้ว มาเอาแนวมันไปไว้ มาเอาแนวมันไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้เดี๋ยวตื่นสวยเด้อจ้า เพิ่นก็เอาปลามาแล้วเนาะจ้า แต่ว่าบ่ทันได้เอาลงน้ำเนาะจ้า ย้านมันอั่นช็อก เพิ่นสิเอาไว้จั่งซี้ซะก่อนนะจ้า ประมาณครึ่งชั่วโมงเพิ่นจั่งสิปล่อยลงใส่น้ำนะจ้า จักโตแม่สวน แปด แปดร้อย ถุงละ ถุงละสองร้อยตัว ถุงละสองร้อยตัวจะเพิ่นก็แถมมานำเนาะจ้ะ ตัวจักบาท ตัวละบาทห้าสิบจ้ะ อายุมันเด้บัดนี้ อายุมันน่ะ ตัวหนึ่งอายุ ได้จักมือ ตอนนี้น่ะ ว่าในหูเนาะจ้ะว่าแกะออกมาเบิ่งแล้วเราก็เลี้ยงใหม่ ก็สิปล่อยบ่อละสี่ร้อยตัว อีกประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อจั่งสิปล่อยลง ให้มันอั่นคุ้นกับน้ำก่อนจ้ะปึ๊บปักปึ๊บปัก ปั๊บปึ๊บเพิ่นก็เอามาใส่ เอามาเมื่อวานนี่จ้ะ ก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็จะเอาลงบ่อ น้ำมันเปิดไว้แต่เมื่อวานพู้นเด้อจ้า ใส่อั่นน้ำบาดาล น้ำบาดาล บ่ได้ใช้น้ำประปาเลยจ้า ถ้าเป็นน้ำประปาเราก็ต้องเปิดแล้วก็ถิ่มไว้เป็นมื้อพู้นแหล้วจ้า เพราะว่ามันมีคลอรีน อืมดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นปล่อยอีกทีเนาะจ้า สิปล่อยปลาเด้อจ้าบัดนี้ใส่
เดี๋ยว
อุ้ย
เอากรรไกรมาครับ กรรไกรเท่านี้ใส่
กรรไกรอยู่กับยายเฒ่า ถุงละสองร้อยตัว
มันมีตัวหาพวกเหรอ
ก็เขาเจ้าก็แถมมาอยู่แม่นติ อู้ เราจะทำการปล่อย ปลาดุกจักเดือนถึงจังแบบว่าจังพอขายพอกิน
สามเดือน
สามเดือน จากนี้เห็นบ่จากตัวส่ำนี้เลยจ้า อีกสามเดือน
พิษเหรอ
มาแล้ว อุ๊ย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 
ไปตัว
ปลาดุกอุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่
อ้าว
สี่ร้อยตัว
หลังจากเขาปล่อยแล้วกะเดี๋ยวเฝ้าเกลือเยื่อจะค่อนมือมือมือพรุ่งนี้
จ้า แม่นบ่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่นบ่
แมน
ว่ามาเกลือซะก่อนเด้อมือเด้อ
อย่าพาให้เหยื่อยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแล้วแล้วให้แล้วให้เหยื่อ ให้เหยื่อมื้อละจักเทื่อ
ข้าวแรง
เช้าแลง
เที่ยงก็
เช้าแลง
ต้องไปเอาลิ้นจ่าผมมา
ปล่อย
มันจังบกวน
อันนี้สองอู้มันตัวใหญ่อยู่เด้เนาะ
มันบาทห้าสิบ
ไง ป่าบอนี่ใหญ่มากเลยเป็นบ่อพอเจริญ
มันเริ่มอีกแล้ว
พันป่า
ตัวใหญ่ขนาดเลย
ตัวใหญ่ๆ จักเส้นคือซ้ำนี่ฮะ
ใช่
ตัวใหญ่อยู่ได้เนาะหามเนาะ
ตอนนี้ก็สามแล้ว
มันหาโอ้ย
สามนิ้วแล้ว
สามนิ้ว
เกือบสิบเซนนั่นแหละ
ใหญ่เฮียงเลยจ้ะ
น้ำพ่อบ่หาซ้ำนี่
อ้าว หงายท้องแล้ว
เดี๋ยวมันก็ฟื้น
ง่ายละบ่
มันบ่ฟื้นแล้ว
รุด เขาเจ้าเห็นรุดมือเด้ตอนเอาให้
บ่มันบ่ฟื้นนี่มันตายนี่
เขาเจ้าเห็นรุดลงพื้นดังไป
ตัวน้อยเพิ่นก็บ่แม่นมันแถมตัวน้อยๆบ่มาให้ดิตัวน้อยๆน้อยๆพู้นน่ะ
แม่นนะ ได้นะ
กะสิอยู่กะสิตายแน่อยู่หั่นบ่หลาย
บ่ตายแล้วเจ้าเห็นรุดมือ
ที่เห็นเห็นนี่ก็ประมาณ สามตัวสี่ตัวแล้วบ่นี่เด้อ
อันนี้เราไม่จากตัวตัวนี้
สี่ตัวอีกตัวหนึ่งตาย บ่อนสวยงาม
เดี๋ยวนี้
ตัวใหญ่คือจังบ่อนี่ตัวใหญ่กว่าบ่อพี่ละ
มันมืด
นั่นดินั่นดิ ก็ย่อหายใจตาม
ก็คณะลาที่เขาเจ้าจังเพื่อจังแถมให้ค่ะ
แต่มันก็ต้องมีการตายอยู่แล้ว
ไป
เออ
ไหวน้ำทำไม บ่ต่ำกว่ายี่สิบอ่ะ
อย่างน้อยๆก็ฮะ
บ่ต่ำกว่ายี่สิบของนาทีเนี่ยยังตายยี่สิบเป็นบ่
มันก็มาวัดกันเบิ่ง
อาจจะเป็นผู้เหลือรอดนั่นเอง เขาเขาดำ
ไอ้ที่ลอยๆอยู่นี่ก็ถ้าลอยพร้อมกันสักยี่สิบตัวก็
มันไปสองตัว
ตัดตองได้เลยนะคะ <laughs> มก
มื้ออื่นจังตักออกทีเดียวมันตัวใดตายก็ได้
กำลังจะนี่ก็ ยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงให้อาหารได้
แต่ยังไงก็ได้ก็ได้กำไรอยู่แล้ว
ได้
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราจะจะให้อาหารได้
นี่มันฟื้นนะเห็นมันคอยคอบางอย่างฟื้น
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเฮาจังมาเบิ่งว่า
เนาะเนาะมันซื้อเลย อันนี้เอาฟื้นเลย
บอกมันขึ้นมาหันใจซื้อมัน
มันสิตายอีกบ่
ได้กำลังมันก็ไปนี่
เอา
สวัสดีจ้า
แต่ว่าตัวนี้ตายอีก